เออลงลงมาลงไม่ได้ ลงไม่ได้
ปรินิพพาน
นี่ปางปางปรินิพพานเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยปางประสูติ
ประสูติ เมื่อเมื่อกี้สันสูตรสันนิพพาน
เห็นไหม ปางประสูติเมื่อกี้ปางประสูติอันนี้ทางนี้ปางปรินิพพาน
มีป่าไหมอ่ะ
นะ สระอโนดาตไงเมื่อกี้เห็นป้ายเขาเขียนไว้อยู่
ข้างในก็โบสถ์ไม่เห็นเหรอ
นะ
ไอ้ของพี่ตั้มมันอยู่กุดเนี้ย
ไหน
นะ
โอ้ป่าลุ่มรื่นสวยงาม
ไม่อยู่หรอก
ไม่ได้เข้ามาชมนานแล้ว
โอ้เวงนี่เนาะ
นี่ไง สวยสวยเห็นไหม
ไฟ
เนี่ยโบสถ์อ่ะ
ครับ
โดด
ใช่เหรอ
ครับ
พระ
เนี่ยเห็นเสมาไหมครับ
หาย
ไม่ใช่โบสถ์ได้ไงครับ
อ่า
เสมาโบสถ์ สองสี่หก พญานาคเป็นเสือ
ป่าใหญ่ลุ่มรื่น
เนี่ยกุฏิเยอะแยะเนี่ย
โอ้นุ่นแทงน้ำอย่างใหญ่อยู่ข้างหลัง
ยังสร้างกำแพงได้เลยกำแพงรอบ
แทงน้ำนี้แทงน้ำอย่างใหญ่เลย
โอ้
ทางนู้นปางปฐมเทศนาเอ้ยไม่ใช่
กว้างมากนะ
กว้างมากเลยอ่ะ
ปาง ปางโปรดปัญจวัคคีย์หรือเปล่า
ป่าไม่น่าเชื่อข้างในป่าทั้งนั้นเลย
มีสระน้ำ สระน้ำอโนดาตที่เพิ่นเขียนไว้
นี่ผมอยู่ตรงนี้เล่นน้ำตายเลยเนี่ย
ป่าโอ้ปวกใหญ่เนี่ยจอมปลวกใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ย
นะ
นู่นน่ะ โอ้โหกี่
ในสระหน้าหน้าหน้าวัดเราทำไมไม่อาบอ่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
ไอโด
มีโดเหรอ
โอ
ใช่
มันกัดคนเหรอ
้
ไล่ไล่กัด
วัดวัดป่าศรีถาวร
เห็นพี่มาว่าหมาตกลงไงเหลือแต่กระดูกอ่ะจริงเหรอ
นี่
ใช่ วันนี้วันนี้เหลือสองรอบเดะ
เน่เน่นู่น
ว่าถูกแล้วนะ
เหลือสองรอบ
กลับแล้วกลับแล้ว
ครบสามรอบเข้าโบสถ์เลย
กลับแล้วกลับแล้ว